สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนการถอดสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็แตรแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ อุปกรณ์จะมีไขควงนะครับไขควงแฉกแล้วก็ไขควงแปรนะครับรถรุ่นที่เรานำมาสาธิตคือ Honda Scoopy นะครับขั้นตอนแรกให้เรานำไขควงมาถอดน็อตสองตัวล่างนะครับ หลังจากที่เราถอดเสร็จแล้วนะครับเราก็ดึงออกมาเลยครับ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วมันจะมีน็อตตัวเล็กไขควงให้เราหมุนออกนะครับมันเป็นตัวยึดสายไฟนะครับ เราก็ดึงสายไฟออกมาก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายไฟสูงไฟต่ำนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีตัวล็อกนะครับสองด้านนะครับอยู่ข้างในครับเราก็ดันเข้าไปครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วให้เราดึงออกแบบแนวเบี่ยงๆนะครับ แล้วก็ ปลดสายไฟออกครับตัวนี้ก็เป็นการถอดไฟสูงไฟต่ำนะครับต่อมาเราจะมาสอนวิธีถอดตัวแตรนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกด้านข้างนะครับเหมือนกันเลยครับ แล้วก็ดึงสายออกเลยนะครับ นี่ครับตัวดำมันก็จะเขียนไว้ว่า black ตัวแดงก็จะเขียนไว้ว่า red นะครับส่วนตัวขาวมันไม่ได้เขียนว่าอะไรครับ ตัวนี้ก็เป็นแตรนะครับต่อมาก็จะเป็นไฟเลี้ยวครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านข้างนะครับให้เราจิ้มดันให้มันตกร่องนะครับอย่าเพิ่งดันให้มันสุดนะครับเราจะดันไปพร้อมกัน ก็ถอดสายไฟครับ ค่อยๆนะครับกลัวมันหักครับ เสร็จแล้วเราก็ดันออกมาเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวครับตัวนี้ก็จะเสร็จสิ้นการถอดแล้วนะครับเราจะมาสอนวิธีการใส่นะครับอันดับแรกให้เรานำไฟสูงไฟต่ำก่อนนะครับแล้วก็เสียบสายก่อนนะครับ เสร็จแล้วแล้วเราก็นำใส่ตำแหน่งเดิมนะครับ โดยการเบี่ยงๆออกนะครับ แล้วก็ดันเข้าครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับต่อมาเป็นแตรนะครับ แล้วก็ใส่เหมือนกันเลยครับ ก็เสียบสายไฟครับเสร็จแล้วครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับดูตำแหน่งให้ดีๆนะครับ ก็ค่อยดันเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็เสียบสายเลยนะครับ แล้วเราก็มาลองทดสอบว่ามันติดหรือไม่ติดครับไฟสูงไฟต่ำ ติดครับเห็นไหมครับ แล้วเราก็มาตรวจสอบว่ามันติดหรือเปล่าครับเราก็บีบแตรดูครับ แตรก็ติดครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านซ้ายติด ด้านขวาติดโอเคครับแล้วเราก็มาประกอบได้เลยนะครับ เราก็มาประกอบตัวยึดสายไฟก่อนนะครับ นี่นะครับให้เป็นตำแหน่งนี้นะครับแล้วเราก็หมุนเข้าครับ เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็มาประกอบด้านหน้าเลยนะครับ ดูสายไฟให้มันถูกตำแหน่งนะครับประกบกันไว้ครับแล้วก็หมุนน็อตเข้าเลยนะครับ แล้วเราก็หมุนให้มันจนแน่นเลยนะครับ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นการถอดการใส่ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็แตรแล้วก็ไฟเลี้ยวแล้วนะครับขอบคุณครับ